ฮัลโหลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ
จ้า
จะเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร ฮัลโหลค่ะ
จ้า
ต้นปีอ่ะยังไม่ได้เลยนะจ๊ะ
อะไรอ่ะ
สิ่งที่ขอไปอ่ะยังไม่ได้เลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อที่ขอไปต้นปีอะเหรอ
อ่าฮะ
cancel ยังทันไหมอ่ะ
cancel อะไรอ่ะ cancel ทำไม ฮะ
ก็มันไกลจริงอ่ะ
เอ้าหัวหมูก็ให้ไปแล้วทำไมไม่ได้
เพราะแป๊บนึงนะ
โกงเหรอโกงเหรอ จะเล่นกันใช่ไหมเจอแน่
ฮัลโหลจ้า
ทำไมตัดสายคะ
เออยุ่งอยู่
ยุ่งอะไร
ขอเยอะ
เอาปีที่แล้วไม่เป็นไรเอาปีหน้าเป็นไงบ้างจะว้าวไหมจะมีเรื่องแบบว้าวๆไหมคะแบบถึงแบบยังไงอะแบบสัมผัสได้รู้สึกอะรู้สึกถึง
อ๋อแบบว้าวๆอะเหรอ
ใช่ใช่
เอาไปเลยปวดหลังจ้า
ปวดหลังโอ๊ย
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
บอกกูแล้ว